ฝนตกมาก็ทำให้นาข้าวเสียหายนะครับ ข้าวล้มข้าวอะไรเนาะ น้ำเต็มนาครับผมต้องสูบออกนะครับ ก็เตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพราะดูดิ น้ำข้าวจมหมดแล้วนะครับ ปูแลบแซบเลย ถ้าปูไม่มีน้ำไม่เป็นไร แต่นี่มีน้ำเลยครับ ข้าวเริ่มเน่าแล้วน้ำเริ่มออกสีแดงแล้วนะครับ ข้าวเริ่มเสียแล้ว เตรียมท่อพญานาคมาด้วยนะครับผม ท่อพญานาค อันนี้เป็นนาของยายทวดนะครับ นาของยายทวดน้อยเรา เออ ก็สิบสามไร่นะครับ แปลงนี้สิบสามไร่นะครับ ก็คาดว่าจะเสียหายเยอะเลยนะครับ จะได้ผลผลิตน้อย ไม่รู้ปีนี้เป็นอะไร มีทั้งควายมาเล่น เนี่ยตรงที่ควายเล่น ควายเล่น นู่น นู่นก็ควาย ควายหลุดคอกมาเล่น เละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะครับ มีแต่รอยควายเล่น ควายเหยียบ เสียหาย นี่ก็เตรียมเครื่องท่อหก เตรียมท่อหกนิ้วนะครับ ท่อพญานาค มาสูบเนาะ สูบไปนานี้เนี่ยต้องขออนุญาตเขาก่อน เขาก็ต้องระบายออกไป เพราะมันเป็นทางน้ำเนาะครับเนาะ ถ้าเขาไม่ให้สูบก็ไม่ได้อีกแหละ เพราะเราต้องระบายน้ำออกไปนะครับ เพราะนาเราเป็นนาต้น นารองไปนู่นก็ต้องเป็นนาอันนี้เนาะ ก็ต้องลงไปคลองนู่นคลองเห็นแนว แนว แนวต้นยูคาอยู่เนาะ นั่นคือแนวของ แนวคลอง ต้องคลองระบายน้ำ ดูน้ำ น้ำเยอะเลยนะครับผม แล้วทีนี้ก็ มีข้าวอันนี้ด้วย ข้าวอาชิตะก็เริ่มล้มเลยนะครับ ข้าวเหนียวดำอาชิตะก็เริ่มล้มแล้ว พายุคันแมกีอะไรเนี่ยนะครับผมทำให้ข้าวดูดิล้มระเนระนาดไปแล้ว ยังออกรวงไม่เต็มที่เลยนะครับ รวงโตด้วยนะครับผมข้าวเหนียวอาชิตะนี่ เป็นข้าวรวงโตด้วย เขาจะ เขาจะออกรวงช้ากว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับ เราก็อาศัยสูบน้ำมาใส่ แล้วก็ระบายออกไปที่ที่เราเกี่ยวแล้วนะครับ ก็มันต้องเป็นทีละสเต็ปไปเนาะ ข้าวไอ้ที่ล้มๆก็เริ่มออกลูก ออกลูกมาเนาะ เสียหายเลย เสียหายหลายเติบนะครับผม เขาก็ว่าจะห่วงใยอยู่เด้ ข้าวรวงโตอยู่ด้วยนะครับผม น้ำหนักรวงตุ้งตั้งตุ้งตั้งเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวสูบน้ำออกจากนาก่อนครับ